สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่อง Brian Gaming นะครับผมและวันนี้ผมจะมาสอนลง mod เปลี่ยนบ้านนะครับผมในเกม Hogwarts Legacy กันนะครับผม ใครที่เบื่อบ้านตัวเองอยู่ตอนนี้นะครับผมเราสามารถ เปลี่ยนบ้านนะครับผมเข้าไปเดินเล่นในห้องเล่นของบ้านอื่นได้นะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปดูวิธีการลงกันก่อนก็แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเราค่อยกลับเข้ามาในเกมอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะครับ ครับผมสำหรับวิธีการลงนะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description กันแล้วกันนะครับผมเป็น mod มีอยู่2ตัวนะครับผม เป็นตัวนี้ นี่ครับ ชื่อ mod นะครับผม แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือตัวนี้นะครับ เรา พอเข้าไปในเกมเราต้องพิมพ์ข้อความนี้นะครับผม เราสามารถก๊อป เข้าไปในเกมได้นะครับผม พอเราโหลดมาก็จะได้2ตัวนี้นะครับผม เรามาแตกไฟล์กันเลยนะครับ แตกไว้ทั้ง2ตัวเลยก็ได้นะครับผม จากนั้นเราก็เปิดโฟลเดอร์เกมขึ้นมานะครับผม เข้าไปใน เดี๋ยวนะ เข้าไปที่2นะครับผมอันที่2แล้วก็อันที่3นะครับแล้วก็เข้าไป ไฟล์ mod นะครับผม ขวามือคือ mod นะครับผมซ้ายมือคือโฟลเดอร์เกมนะครับ ลงตัวแรกเลยครับ Copy นะครับผมหรือคุมลากเข้าไปเลยนะครับผม ทำเหมือนกันทั้ง2ตัวนะครับ อันนี้ผมลากไปแล้วนะครับผมลงไปแล้ว ผมจะไม่เอาเข้าไปอีกแล้วกันนะครับผมแค่นี้นะครับผม มีแค่นี้นะครับผมสำหรับวิธีการลงนะครับไม่ยากนะครับผม พอเราเข้าไปในเกมนะครับผมเรา ต้องกด F8 แล้วก็ Copy ข้อความตรงนี้นะครับผมลงใน ตัวเป็นกรอบสี่เหลี่ยมนะครับผมในเกมนะครับผมแล้วกด Enter นะครับ วิธีการใช้ก็จะมีประมาณนี้ มันจะให้กด F8 นะครับนี่ อย่าลืมกันนะครับ โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันเลยครับผม ตอนนี้เราก็เข้ามาในเกมแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็ อยู่ห้องโถงใหญ่นะครับผมรับประทานอาหารนะครับผม มี ผีมารับประทานอาหารด้วยนะครับผมแหมอันนี้ก็เป็น Mod เหมือนกันนะครับ ก็วิธีการนะครับผมก็คือตามที่บอกไว้เลยนะครับผม นั่นก็คือการ กด F8 ขึ้นมานะครับผมแล้วก็ก๊อปข้อความนะครับผมที่ผม เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใต้ description อีกเหมือนเคยนะครับผมไอตัวนี้หรือจะพิมพ์เอาก็ได้นะครับผมหรือจะก๊อปลงก็ได้นะครับ ก๊อปลงแบบนี้นะครับผมแล้วก็กด enter นะครับผม สังเกตดูว่าผมกด enter แล้วมันจะ ขึ้นอยู่บรรทัดที่2นะครับผมเพราะว่าผม ลงไปนานแล้วนะครับผมตัวนี้นะครับแค่นี้นะครับผมสำหรับวิธีการลง สำหรับวิธีการใช้งานของมันนะครับผมให้กด ESC ขึ้นมานะครับผมแล้วมันจะอยู่ขวามือนะครับ กดเข้าไป มันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับให้เราสามารถ เลือกบ้านได้นะครับผมว่าเราจะเลือกบ้านไปอยู่บ้านไหนนะครับผม นี่ครับตอนนี้ผมก็อยู่เรเวนคอร์นะครับผม เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆนะครับผมไป เปลี่ยนเป็นสลิธีรินกันนะครับผม เดี๋ยวเรา วิ่งไป หน้าบ้านสลิธีรินกันก่อนนะครับผมหน้าทางเข้านะครับผมโอเคไปกันเลยครับ ตอนนี้นะครับผมเราก็ อยู่ตรงหน้าทางเข้าของ บ้านสลิธีรินแล้วนะครับผม จะเป็นตรงหน้าเรานี่เลยนะครับผม ตอนนี้เรายังเข้าไม่ได้นะครับผมเพราะเรา ยังเป็นนักเรียนของเรเวนคอร์อยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนกันตรงนี้เลยนะครับผม ESC ขึ้นมา กดผิด <laughs> ขอโทษทีครับผมตรงนี้ กดไปเลยครับผมบ้านสลิธีรินเราก็เปลี่ยนแล้วนะครับผมนี่นะครับ ต่อจากนี้ไปเราเป็นเด็กของซิลิเทลีนนะครับผม เดินไปเลยครับ ประตูก็จะ เปิดนะครับผมแม่เป็นไงครับ <laughs> แล้วก็สามารถเข้าไปได้ด้วยนะครับ ชม บรรยากาศในห้องนั่งเล่นของ สลิธีรินกันครับผมเดี๋ยวจะพาไปชมหอกันด้วยนะครับผม เราใช้โอกาสนี้นะครับในการ ดู หอพักทั้ง4บ้านกันแล้วกันนะครับผมของ ในเกม Hogwarts Legacy นะครับผม มีเสียงเพลงคลอๆนะครับผมแต่ละบ้านเสียงเพลงก็จะแตกต่างกันนะครับ ทำให้คิดถึงบรรยากาศในหนังเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์เลยนะครับผม ถ้าใครเป็น แฟน ตัวยงเนี่ย
My little sisters will be so happy to see me over the holidays.
ผมบอกไว้เลยว่าเกมนี้พลาดไม่ ได้นะครับผม
They madly try to cast spells at me with their toy wand.
ทั้งแฟนนิยายแฟนภาพยนตร์นะครับผมเกมนี้เติมเต็มไปอีกขั้นเลยผมบอกเลย ว่า
If I can just stop vanishing my knots when practicing Evanesco.
มัน มีความสุขมากนะครับผม เราได้เป็นส่วนหนึ่งของโลกของเวทมนต์นะครับผม ปราสาทก็ใหญ่มากนะครับผมแล้วก็โลก Open World ด้านนอก ก็ใหญ่มากจริงๆนะครับผม หอพักของสลิธีรินน่าจะอยู่ เป็นห้องใต้ดินหรือเปล่านะครับชั้นใต้ดินนะครับผม บริเวณตรงนี้ก็จะเป็น แถวแม่น้ำนะครับผม ดู วิว
A Beginner's Guide to Transfiguration was my least favorite textbook.
ใต้แม่น้ำนะครับ ผม
I cannot seem to wrap my head around the subject.
มีความแบบเป็นเมืองบาดาลนิดๆนะครับผม
Were you scared when the trolls attacked?
เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดู
I'd have been terrified.
หอพักกันนะครับ อันนี้น่าจะเป็นหอพักหญิงหรือเปล่านะครับ น่าจะใช่นะครับผมอันนี้น่าจะเป็นห้องนอนของเราด้วยนะครับ สวยงามมากครับผม น่าจะเป็นหอพักหญิงนะครับผมเพราะว่ามีบันไดตรงนี้ถ้าผู้ชายขึ้นบันไดตรงนี้จะขึ้นไม่ได้นะครับ ถ้าเป็นตัวละครผู้ชายนะครับผม ด้านบนนี้อะไร ด้านบนนี้ก็เป็นหอพักเหมือนกันนะครับผมเป็นห้องพักของนักเรียนเหมือนกัน อะไรเนี่ยตรงนี้ หลังรูปปั้น รูปปั้นอะไรเนี่ย น่าจะเป็นซาลาซาซิลิเทลีหรือเปล่านะครับอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับน่าจะใช่แหละ นี่น่าจะเป็นหอพักชายนะครับ <laughs> แต่ผู้หญิงเข้าได้นะ <laughs> หอพักชายแต่ว่าผู้หญิงเข้าได้ครับแต่หอพักหญิงผู้ชายเข้าไม่ได้นะครับ
I wonder how we'd get into Black's office.
Not that I'd want to go in.
บรรยากาศด้านใน
Not if he's there.
หอพักห้องนั่งเล่น ของ บ้านสลิธีรินก็จะ มีประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ออกไปได้เหมือนกันนะครับผม ประตูก็จะปิด จะเข้าอีกทีก็เปิดนะครับเนี่ย เพราะเราเป็นนักเรียนของสลิธีรินแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆนะ
You're new, so you wouldn't know, but most of us consider Poppy a bit of an odd bird.
ครับผมไปดู ไปชมบ้านอื่นกันบ้างนะครับผมเอาเป็น ฮัฟเฟิลพัฟก็แล้วกันนะครับผมต่อไป โอเคไปกันเลยครับ เราใกล้ถึง หอพักของบ้านฮัฟเฟิลพัฟแล้วนะครับ ทางเข้าก็จะอยู่น่าจะเป็นชั้นใต้ดินเหมือนกันหรือเปล่านะครับ น่าจะอยู่ใกล้กับ ห้องอาหารนะครับของ hogwarts นะครับผมที่มี เอลนะครับผมทำอาหารอยู่ในนั้นนะครับ นี่น่าจะใช่บริเวณนี้นะครับ ซ้ายมือก็จะเป็นห้องอาหารนะครับผม นี่นะครับ ตอนนี้เรา ยังเข้าไปไม่ได้หรือเปล่านะครับน่าจะใช่ ตอนนี้เราก็ยังไม่เปลี่ยนบ้านนะครับผมยังเป็นเด็กสลิธีรินอยู่นะครับผม ถ้าเรา เป็นนักเรียน ที่ไม่ใช่นักเรียนฮัฟเฟิลพัฟเดินเข้าไปเนี่ย เราก็จะโดนน้ำฉีดใส่แบบนี้เลยนะครับ <laughs> ไม่รู้เป็นน้ำเป็นเหล้านะครับผม <laughs> เราต้อง มาเปลี่ยนบ้านซะก่อนนะครับผม ใช้คาถาอะไรก็ไม่รู้ละเพียง ESC ขึ้นมานะครับ กดไปที่บ้านฮัฟเฟิลพัฟ จากนั้นเราก็เป็นเด็กของฮัฟเฟิลพัฟแล้วนะครับผม เราก็จะเดินเข้าแบบ สบายๆเลยนะครับผมไปกันเลยครับ
I swear we
ประตูก็จะเริ่มเปิดให้เราเข้าไปแล้วนะครับผม นี่ครับ บ้านฮัฟเฟิลพัฟเนี่ยผม เป็นบ้านที่ชอบที่สุดเลยนะครับผมเพราะว่า
My blood, my mother said. From her side, at least.
นี่ครับมีความเป็นไม้แล้วก็มีความ มีพืช
My sister will be home for the holidays this year.
สีเขียวนะครับผม คล้ายๆ กับ
When she's brought
บ้านฮอบบิทนะครับผม
back,
ใน
bound to have Quidditch next year.
The Hobbit หรือ The Lord of the Ring นะครับ
My family and I travel somewhere every summer.
ผม มันให้ความเป็นแบบ
I'm dying to visit Romania.
บ้านฮอบบิทจริงๆนะครับ ผม <laughs> แล้วก็ห้องต้องประสงค์เราสามารถแต่งให้คล้ายๆแบบนี้ก็ได้
Would love to see a dragon in the flesh.
If you pay attention, Sharp
นะครับผม ผมชอบมากๆเลยนะครับผมสำหรับ ห้องนั่งเล่นนะครับหอพักของบ้านฮัฟเฟิลพัฟนะครับ พาทุกคนเดินชมกันแล้วกันนะครับผมเอา เก็บบรรยากาศ
I hope I'm wealthy enough one day to buy every broom model at Spintwitches.
สักนิดนึงก็แล้วกัน นะครับ ดูครับมีความแบบ มันเหมือน หอพักในต้นไม้ใหญ่อะไรประมาณนี้นะครับผมมัน ให้บรรยากาศแบบนั้นเลยนะครับ ดูครับ มีชั้น2ด้วยนะครับผมเดี๋ยวพาทุกคนไปดูชั้น2ชั้น2นี้น่าจะเป็น หอพักผู้หญิงนะครับ เพราะว่าผู้ชายจะขึ้นบันไดไม่ได้นะครับผมจะขึ้นบันไดตรงนี้ไม่ได้ ตรงนี้ก็จะเป็น มุมนะครับดู วิวห้องนั่งเล่นด้านล่างนะครับ ด้านล่างจะเป็นหอพักชายด้านบนจะเป็นหอพักหญิงนะครับ โอ้สดๆได้บรรยากาศมากเลยนะครับ ดูหอพักครับ แหมมีความแบบโทนอุ่นๆนิดนึงนะครับ อ้าวติดไปไม่ได้อ๋ออะไรวะเนี่ย อ้าว <laughs> อะไรวะประตูปิดเองด้วยนะครับ <laughs> สังเกตดูนะครับด้านบน
Hermione's chomping cabbages.
ระเบียงก็จะมีแต่นักเรียนหญิงนะครับ โอ้บรรยากาศสวยมากนะครับผมบรรยากาศแบบ ให้บรรยากาศได้อบอุ่นจริงๆนะครับผมดูครับ ทั่วหรือยังเนี่ย ยังไม่แน่ใจว่าเราเดินดูทั่วหรือยังนะครับ ก็น่าจะทั่วแล้วนะผม ว่า
I'd rather Howin were teaching potions to Sharp.
แล้วก็ ออกไป เราไปชมบ้านเรเวนคลอกันบ้างนะครับผม เรเวนคลอเนี่ยน่าจะอยู่บนปราสาท ชั้นไหนไม่รู้เหมือนกันนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูบ้านเรเวนคลอกันต่อเลยครับผมไปกันเลย ตอนนี้ก็ถึงหน้าทางเข้าของ หอพักเรเวนคลอแล้วนะครับผมอาจจะเป็นนั่นแหละครับ ประตูที่มีรูปนก อินทรีอยู่นะครับผม ตอนนี้ยังเข้าไม่ได้นะครับผมเรา กดเปลี่ยนบ้านซะก่อนนะครับผม ผมไม่ทราบเหมือนกันนะว่าการเปลี่ยนบ้านเนี่ยระหว่างเกมนะครับผมหรือตอนทำ quest อยู่เนี่ย จะส่งผลอะไรต่อเนื้อเรื่องหรือเปล่านะครับผม อันนี้ผมก็ลง mod แล้วก็เปลี่ยนบ้านเล่นๆนะครับผม ใครที่คิดว่ามันอาจจะส่งผลต่อเนื้อเรื่องหรือเล่นเนื้อเรื่องยังไม่จบเนี่ย ก็ ถ้าเปลี่ยนไปบ้านอื่นแล้ว ถ้าจะไปเล่นเนื้อเรื่องก็เปลี่ยนกลับมาบ้านเดิมที่ตัวเองเลือกไว้ ก็แล้วกันนะครับผม ไม่แน่ใจว่ามันจะส่งผลอะไรต่อเนื้อเรื่องหรือเปล่านะครับ ห้องนั่งเล่นของเรเวนคลอนะครับผมดูแบบ หรูนะครับผมมีความเป็นกลิ่นอายของ เป็นดวงดาวนะครับผมมา สี ฟ้านะครับผม
Wonder what Kogawa thinks of Quidditch being
Off on another adventure, are we?
ตกแต่งแบบ สไตล์แบบ อยู่บน
My family loves going to the Quidditch World Cup.
ดาดฟ้าสูงนะครับผมมีดวงดาวให้ชมนะครับผม
Father runs Barnsley Amateur Been obsessed with the sport ever since.
สไตล์ บนเพดานก็จะเป็นประมาณนั้นนะครับ
Never a dull moment when I go home for the holidays.
มีแอปเปิลให้กิน ด้วยนะครับผมโอเค
Last year, my aunt swore she heard a banshee. She couldn't sleep for fear that one of us would do.
บรรยากาศ บ้าน เรเวนคลอก็จะประมาณนี้นะครับ ผม
My sister'll be home for the holidays this year. Hope she's brought her new beaters back.
อันนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็น
We're bound to have Quidditch match.
หอพักชายนะครับผมแล้วก็
It's tradition in my family to play a game of Quidditch when my sister in
หอพัก หญิงจะอยู่ด้านนี้นะครับผมถ้าเป็นผู้ชายเนี่ย อัศวินสองคนนี้จะ ไม่ให้เข้านะครับผมไม่ให้ผู้ชายเข้านะครับผม แต่เราเป็นตัวละครผู้หญิงเราสามารถเข้าได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นหอพักของเรานะครับ ดูมีความแบบ แสงเข้าถึงนะครับผม เพราะอยู่บนหอคอยนะครับผม ด้านบนก็จะเป็นห้องนั่งเล่นเหมือนกันนะครับ อันนี้อะไร ห้องน้ำหรือเปล่าอ๋อไม่ใช่อันนี้ก็เป็น หอพักเหมือนกัน ครับ อันนี้ด้านหน้าเราก็เป็นห้องนั่งเล่นเหมือนกันนะครับ อันนี้ข่าวสาร อะไรคลิกดิตเนี่ย ดูบรรยากาศครับ มีความ หรูมากนะครับผมสำหรับ
Thought a boy was trying to be nice to me the other day.
หอพักบ้านเรเวนคลอ
My book.
สิ่งที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือตรงนี้เลยนะครับผม เป็น ที่เราสามารถจะขึ้นไปบนดาดฟ้าของหอคอยบ้านเรเวนคลอได้นะครับผม นี่ครับ เป็นดาดฟ้าสูงนะครับผม งดงามครับ ตรงนี้ก็ รู้สึกว่าผมจะเคย ขี่ไม้กวาดลงมาอยู่นะครับ ตรงนี้ ทำไมตอนนี้กดไม่ได้ เราน่าจะบินออกจากตรงนี้ได้นะผมว่า รู้สึกว่าผมเคย มาลงจอดตรงนี้ด้วยนะ เดี๋ยวขอลองนิดนึงครับ เปลี่ยนภาษาหรือเปล่าไม่ใช่ ตรงไหนนะ ตรงนี้ได้นะครับ โอ้โหมีบั๊กนิดนึงครับผม นี่ครับ ความเจ๋งของบ้านเลเวนคอร์นะครับ เราลงจอดตรงนี้ได้ จอดได้หรือเปล่าน่าจะจอดได้นะผมว่า จอดได้ครับผม บ้านเลเวนคอร์ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูบ้านสุดท้ายกันนะครับผมบ้านกริฟฟินดอร์กันนะครับผมว่าจะมี ลักษณะเป็นแบบไหนนะครับผมบ้านจะสวยหรือเปล่านะครับผมไปดูกันเลยครับ โอเคด้านหน้าเราก็คือทางเข้าของบ้านกริฟฟินดอร์นะครับผม เหมือนเดิมนะครับเราไม่สามารถเข้าไปได้นะครับผม ถ้าเรายังเป็นเด็กของบ้านอื่นอยู่นะครับ ประตูไม่เปิดให้นะครับ <laughs> เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนต่อหน้าเลยครับผม กด ESC ขึ้นมานะครับผมกดเข้าไปตรงเมนูตรงนี้แล้วก็เปลี่ยนเป็นบ้านกริฟฟินดอร์นะครับผมเด็กกริฟฟินดอร์ครับผมจงเปิดให้ พวกเราเข้าไปเดี๋ยวนี้ นะครับ เปิดแล้วประตูเปิดแล้ว นี่ครับผม ห้องนั่งเล่นของบ้านกริฟฟินดอร์นะครับผม คิดถึงในหนังเลยนะครับผมในภาพยนตร์แฮร์รี่พอตเตอร์เลยนะครับ ดูบรรยากาศ ตรงนี้อะไรอ้าว เอ้ย ตรงนี้เข้ามาด้วยได้ด้วยนะ <laughs> เฮ้ยผมไม่เคยเข้ามาเลยตรงนี้ ตรงนี้น่าจะเป็นห้องเก็บของหรือเปล่าน่าจะใช่นะครับผมแสงสวยมากครับ สวยสดงดงามครับผม มีรูปปั้นสิงโตด้วย น่าจะเป็นห้องเก็บของนะครับ ตรงนี้ ผมไม่ค่อยได้เข้ามานะ ไม่รู้ว่าจะสำรวจอันไหนก่อน ตรงนี้ ขวามื
How nice to see you, my young friend.
อน่าจะเป็นหอพักหญิงหรือเปล่านะครับ ตรงนี้คืออะไร เดี๋ยวไปดูด้านล่างก่อน เอาไปดูตรงนี้ก่อนก็ได้ครับ ตรงนี้เป็นโซนนั่งเล่นด้านบนนะครับ เป็นห้องพักผ่อนเหมือนกันครับตรงนี้ ด้านล่างเมื่อกี้คืออะไร ลงไปดูน่าจะเป็นหอพักแหละครับตรงนี้ผมว่านะ อันนี้เป็นห้องน้ำ น่าจะใช่หอพักนะครับ โอ้โหอย่างสวย โอ้โหตรงนี้ยิ่งทำให้ <laughs> คนที่ ดูหนังเนี่ยคิดถึงมากเลยนะครับโอ้อันนี้ก็เป็นห้องน้ำโอ้โหมัน แล้วก็ห้องน้ำนะครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆนะครับผม ผมว่าสำหรับเกม Hogwarts Legacy เนี่ยสิ่งเดียวที่ยังขาดตอนนี้ก็คือ Quidditch นะครับ ด้านบนคืออะไร ถ้าเอาเป็นเนื้อหาเสริมเข้ามาเนี่ยผมก็พร้อมที่จะซื้อนะ ถ้าเป็น DLC นะครับผม โอ้อันนี้น่าจะเป็นหอพักของเราแล้วครับ มีนกฮูกด้วยน่าจะเป็นเนี่ยครับ โอ้โห <laughs> มา สวยงามครับตรงนี้โอ้ตรงนี้แบบ เพดานค่อนข้างสูงครับ สุดยอดสุดยอดตรงนี้ แหมผมไม่ค่อยได้ ไม่ค่อยได้เล่นเป็น นักเรียนของกริฟฟินดอร์นะครับเลยไม่ค่อยได้เข้ามาตรงนี้ โอ้เกินคาดนะเนี่ยผมว่า ตรงนี้ อะไรเนี่ย น่าจะเป็น หอพักชายแล้วมั้งครับตรงนี้ โอ้ อ้าว <laughs> ใครวะ <laughs> หอพักชายทำไมมี ไม่ค่อยเยอะครับ ก็มีสามห้องเองอะ ประมาณนี้ครับผมสำหรับ โอ้แต่ว่าผมชอบห้องนี้ว่ะ <laughs> นี่ครับ ห้องเก็บของดูสวยมากครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมสำหรับ มอด ตัวนี้นะครับผมใครที่ อยาก ไปเดินเล่นใน บ้านอื่นๆก็สามารถลง มอดตามผมได้นะครับผม เอาไว้เล่นๆกันแล้วกันนะครับผมใครที่ไม่ซีเรียสกับเนื้อเรื่องมากสักเท่าไหร่นะครับผมก็ วันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้ากันแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับผมฝากกดไลค์ กดแชร์ก็แล้วกันนะครับผมแล้วก็กด ติดตามช่อง Brian Gaming ไว้ด้วยก็แล้วกันนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ